วันนี้เราจะมาดู Topic Champion หรือพูดง่ายคือการเป็นผู้รู้จริงในกลุ่มศัพท์ที่เกี่ยวกับ weather and disasters นั่นเองครับ นั่นก็คือสภาพอากาศและภัยธรรมชาติ แน่นอนนะครับว่า topic หนึ่งในการพูดคุยสนทนาก็คือเรื่องราวของอากาศและภัยธรรมชาตินะครับ เพราะมันก็เกิดขึ้นอยู่รอบๆตัวเรา แล้วก็เกิดขึ้นทุกวัน แล้วก็แปลกใหม่ แล้วมันก็จะเปลี่ยนไปแล้วก็แตกต่างกันไปตามสภาพอากาศของแต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละปีนั่นเองครับดังนั้นเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมก็จะมีรูปประโยคนึงนะครับ เกี่ยวกับสภาพอากาศหรือเกี่ยวกับอากาศ แล้วก็จะมีคำของอากาศที่หายไป เราก็มาลองทายกันดูนะครับว่าคุณผู้ชมนั้นจะสามารถทายกันได้หรือเปล่า ประโยคที่หนึ่งเนี่ยนะครับก็คือ the weather today is hot and ตืดนะครับ และคำที่หายไปก็คืออบอ้าวนั่นเองครับ อากาศวันนี้ร้อนอบอ้าวนะครับ ยังไม่จบนะครับ ความชื้นสัมผัสประมาณ 80% โอ้โหเนี่ยนะฮะ so ตืด is 80% so มี2ตืดนะครับ the weather is hot and ตืดเนี่ยนะครับ แล้วก็ตืด is 80% อากาศร้อนอบอ้าว ความชื้นสัมผัส 80% และคำตอบนะครับรู้ไหมครับ รู้ไหมครับ คำนี้เริ่มต้นด้วยตัว H นะครับ สะกด H U M I D ออกเสียงว่าฮัมมิดแม่นี่นะครับ ตัว U เนี่ยนะครับ จะเป็นไม้หันอากาศก็ได้นะครับ <laughs> แต่ในอันนี้จะเป็นสระ U นะครับ humid นั่นเองนะครับ hot and humid คือร้อนอบอ้าว ส่วน
Okay.
humidity ก็คือความชื้นในอากาศ humidity is 80% นั่นเองครับคำถามที่2เนี่ยนะครับก็คือฝนกำลังเทลงมาข้างนอกตอนนี้เลยเนี่ยนะครับ ก็คืออะไรฮะ It's ตืด outside as we speak วันนี้สอนวลีใหม่นะฮะ as we speak มันก็จะเป็นวลีเดียวกับ at the moment หรือ right now ก็ได้นั่นเองนะครับ คือณตอนนี้เลยนะครับ ก็คืออะไรครับ It's ตืดนะครับ outside as we speak ก็คือฝนกำลังเทลงมานั่นนะครับ อย่างหนักเลยนะครับข้างนอกณตอนนี้เลยทีเดียวครับ และคำตอบคืออะไรครับ คุณจะใช้ raining hard ก็ได้นะครับ หรือ heavy rain เหรอนั่นนะครับ ก็ได้เนี่ยนะครับ ถ้าจะใช้ heavy rain ต้องใช้ประโยคเป็น there is heavy rain นะครับ ถ้าจะใช้ raining hard ถึงจะใช้ it is raining hard นะครับ ก็คือฝนกำลังตกหนัก it's raining ฝนกำลังตกนะฮะ but it's raining hard ก็คือฝนตกหนักมากนะครับนะฮะ แต่วันนี้เนี่ยนะครับจะขอเสนอวลีใหม่นะครับ นั่นก็คือ it's pouring down outside ก็คือ pour แปลว่าเทออกเสียง pour นะเหมือน pour ไม่ใช่ poor นะฮะ poor น่าจะเป็นนะฮะผัวกับเมียนะฮะ pour so it's pouring down นะฮะ right now นะครับ ก็คือฝนกำลังเทลงมาเลยทีเดียวครับ ประโยคที่3เนี่ยนะครับแหมพูดถึงเรื่องฝนก็จะมีอีกหนึ่งเรื่องนะครับ สังเกตไหมครับว่าที่ปัดน้ำฝนเนี่ยนะครับจะมีอยู่ 3 ระดับเนาะถ้าฝนเทลงมาเมื่อกี้ pouring down มันจะฟิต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 ถ้า raining ธรรมดาก็จะฟิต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 แต่ถ้าฝนนั้นตกปรอยๆนะครับ มันจะฟิตฟิต Fit foot นั่นนะครับคำถามคือฝนนะฮะตกปรอยๆอยู่ตอนนี้ ภาษาอังกฤษจะพูดว่ายังไงครับ It is ตืดนั่นเองครับที่จริงแล้วมี 2คำให้เลือกนะครับ เริ่มต้นด้วยตัว D dog หรือตัว S สิงคโปร์นั่นเองครับ และคำตอบนะครับ It is drizzling หรือ it is spotting spot เหมือนจุดจุดจุดฝนตกมาเป็นจุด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 นั่นเองครับ It's drizzling หรือ it's spotting นั่นเองนะครับ ข้อต่อไปนะครับคือข้อที่4เนี่ยนะครับ วันนี้แน่นอนนะฮะเราอยากจะออกไปข้างนอกเราอยากจะไปเล่นกอล์ฟอยากจะไปเที่ยวต่างจังหวัดเนี่ยนะครับ เราก็ต้องมีการดูสภาพอากาศโดยการดูพยากรณ์อากาศนะครับ เราก็จะถามว่าพยากรณ์อากาศของวันนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคำตอบนะครับคือ What is the third for today? What is the third for today? ก็คือพยากรณ์อากาศของวันนี้เป็นอะไรหรือคืออะไรหรือเป็นอย่างไรนั่นเองครับ และคำตอบนะครับคือ What is the weather forecast for today นั่นเองครับ Weather นั่นนะครับก็คือแปลว่าอากาศเนาะ forecast ก็คือพยากรณ์นะครับ ดังนั้น what is the weather forecast for today นั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับพูดถึง weather forecast มีอีกหนึ่งคำของอากาศที่อยากจะให้รู้จักนะครับ ผมว่าหลายคนน่าจะรู้จักคำนี้กันบ้างแล้ว The weather is really bad these days นะครับว่า these days ก็แปลว่าทุกๆวันนี้หรือสมัยนี้เนี่ยนะครับ The weather is really bad these days due to แปลว่าเนื่องจากเนาะสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงนั่นเองครับ The weather is really bad these days due to การเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศนั่นเองครับและคำตอบคืออะไรครับ การเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศนั่นก็คือ climate change นั่นเองนะครับ climate change so climate แปลว่าสภาพอากาศโดยรวมเนี่ยนะครับ ในสถานที่แห่งหนึ่งนะฮะในระยะเวลาหนึ่งนะครับ อย่างเช่นในตลอดทั้งปีเนาะนะครับนั่นก็คือแต่ถ้า weather ก็จะเป็นอากาศของวันหรือว่าสภาพอากาศอะไรเงี้ยนะครับดังนั้นก็นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคำที่พูดถึงกันเยอะทั่วโลกเลยทีเดียวนะครับ ต่อไปนะครับวันนี้คุณไปทางตอนเหนือของโลก เช่น阿拉สกาแคนาดาอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็แน่นอนครับอุณหภูมิเนี่ยมันหนาวมากเลยทีเดียวเนี่ยนะครับนะฮะถ้าวันนี้คุณอยากจะบอกว่าอากาศเนี่ยมันหนาวหนาวอย่างกับนะฮะเขาเรียกว่าช่องแข็งเนี่ยนะครับ คุณจะใช้ cold หรือ very cold มันก็ได้แหละที่ cool แปลว่าเย็น cold แปลว่าหนาว แต่ถ้าวันนี้คุณจะบอกว่าอากาศเนี่ยมันหนาวหนาวแบบแช่เย็นแช่แข็งมากๆโอ้นี่ใบ้ขนาดนี้เลยครับ อุณหภูมิ-2 องศา โอ้เนี่ยนะครับ The weather is ตืดผมใบ้นะ เริ่มต้นด้วยตัว F เนี่ยนะครับ แล้วก็ the temperature is ตืดนั่นนะครับตืดก็คือ-2 องศา The weather is ตืด The temperature is ตืด <laughs> รำคาญตืดผมใช่ไหมอ้าวก็ถ้าไม่ทำตืดนะจะให้ทำยังไงนะครับ เป็นเล่นเกมอ่ะส่วนแน่นอนนะครับ The weather is อะไรครับ หนาวอย่างกับช่องแข็งนะครับ freezer freezer คือช่องแข็งค่ะเปลี่ยนเซอร์เป็นซิ่งนั่นเองนะครับ The weather is freezing นะครับ The weather is freezing แปลว่าหนาวมาก แล้วก็ the temperature is -2 degrees Celsius นั่นเองครับ หนาวจนฟันออกปากเลยทีเดียวครับเฮ้อคนละฟันนะ ประโยคต่อไปนะครับแหมวันนี้นะฮะคุณออกไปที่ทะเลเนาะแล้วคุณก็อยากจะบอกกับชาวตะวันตกที่คุณไปด้วย หรือชาวต่างชาติเนี่ยนะครับว่า there is a nice ตืด today นั่นเองนะครับ there is a nice ตืด today คำที่เป็นตืดที่หายไปคือลมโชยกำลังดีนั่นเองครับ ผมใบ้หน่อยก็ได้นะครับ เป็นยี่ห้อผงซักฟอก <laughs> There is a nice Omo. There is a nice attack นะฮะ attack มันก็คือจู่โจมสิครับปะโทอีกยี่ห้ออีกยี่ห้อ there is a nice breeze. Breeze มันแปลว่าลมโชยฮะอ๋อถูกแล้วล่ะครับนะฮะเล่นซะเยอะเชียว There is a nice breeze today นั่นเองนะครับ There is a nice breeze ก็จะแปลว่านะครับมีลมโชยที่กำลังดีเลยทีเดียวครับ พูดถึงเรื่องของลมเนี่ยนะครับ ก็จะมีอีกหนึ่งคำแล้วกันเนาะเช่นคำถามต่อไปนะครับ The weather is really nice today because it is ตืด and ตืดก็คือลมแรงและมีเมฆเพราะถ้าลมแรงและมีเมฆมักจะเป็นช่วงเวลาที่อากาศดีเนาะเพราะเมฆก็จะปิดท้องฟ้าแล้วก็จะไม่มีแดด และลมก็จะพัดเหมือนเป็นพัดลมอะเนาะนั่นนะครับแล้วไม่ได้พัดลมร้อนของแดดใช่ไหม The weather is really nice because it is ลมแรงคืออะไรครับwindy and อะไรครับ cloudy นั่นเองนะครับThe weather is really nice because it is windy and cloudy ซึ่งช่วงนี้นะครับอากาศก็ค่อนข้างจะเป็นอย่างนั้นเนาะท้องฟ้าปิดก็คือ cloudy หรือจะเรียกว่า overcast ก็ได้นะครับ ท้องฟ้าปิดไปด้วยเมฆทั้งวันนะฮะแล้วท้องฟ้าปิดหมดเลย แล้วก็ลมกำลังโชยลมกำลังดีเลยนะ โอ้ยช่วงนี้อากาศดีๆนะครับ ต่อไปนะครับก็คืออะไรฮะ มีภัยแล้งที่เขาใหญ่ตอนนี้ครับ There is a ตืด in เขาใหญ่ There is a ตืด in เขาใหญ่ ภาษาอังกฤษคืออะไรครับ ภัยแล้ง ภัยแล้ง เริ่มต้นด้วยตัว D ครับนะฮะ There is a dry weather อากาศแห้ง There is a dry season เป็นฤดูแห้ง ไม่ใช่นะครับ There is a drought in เขาใหญ่ ออกเสียง drought นะครับ ไม่ใช่เด้านะฮะ drought นั่นเองครับ in เขาใหญ่นะครับ ซึ่งแน่นอนครับ ตรงข้ามของ drought เนี่ยนะครับ ก็คือน้ำท่วมใช่ไหมเมื่อกี้เราจะใช้นะครับ There is a drought in เขาใหญ่ แต่ถ้าคำถามต่อไปคือภูเก็ตน้ำท่วมครับภูเก็ตน้ำท่วมจะพูดยังไงครับ เราจะไม่ใช้ there is นะ ในประโยคนี้ใช้ it is นะครับ It is น้ำท่วมในภูเก็ตคืออะไรครับ น้ำท่วมวิธีใช้ในประโยคแบบนี้นะครับ หลายคนอาจจะรู้ศัพท์แต่บางทีเอาไปใส่ในประโยคไม่ถูกต้อง It is flooded. Flooded คืออะไร สภาพน้ำท่วมแล้ว It is flooded in Phuket นั่นเองครับแหมประเทศไทยบางทีก็แปลกนะ ไม่มีความสมดุลของธรรมชาติเลย ที่นึงก็แห้งแล้งไม่มีน้ำส่วนอีกที่นึงก็น้ำเยอะจนล้นโลกของเราเนาะ ต่อไปนะครับเราไปนะบางครั้งก็ช่วงธันวามกรากุมภาในปีที่ผ่านมาถึงขนาดมีนาเมษายังมีเลยนะครับนั่นก็คือพวก PM 2.5 แต่ PM 2.5 ไม่ได้เป็นคำที่ชาวต่างชาติจะรู้จักสักเท่าไหร่นะครับ แต่เราจะใช้คำนี้กัน อย่าไปเชียงใหม่ช่วงนี้ เพราะว่ามีหมอกควันนั่นเองครับส่วนจะใช้ air pollution คือมลพิษทางอากาศ แต่วันนี้เราจะใช้คำว่าหมอกควัน หมอกจางๆและควัน แต่คำนี้คือหมอกจางๆและควันก็เอามารวมกันก็จะเป็นกับคำนี้ โอ้โหนะครับเพลงนะโชว์อายุเลยนะฮะหมอกจางๆและควันนะฮะควันคืออะไร หมอกคืออะไรเอามาผสมกัน นะฮะ และคำตอบนะครับก็คือ don't go to Chiang Mai now because there is a lot of smog นั่นเองครับ smog หรือจะใช้คำว่า haze H A Z E คือหมอกควันนั่นเองครับ smog ก็มาจาก smoke plus fog ก็คือควันบวกกับหมอกใช่ไหมเนี่ยนะครับ smoke plus fog หรือจะใช้ haze ก็ได้นั่นเองนะครับนะฮะก็อย่าลืมนะครับ แล้วก็อย่าลืม fog คือหมอก foggy คือสภาพหมอกลงใช่ไหมถ้า hazy ก็จะแปล it is hazy ก็จะแปลว่าเป็นสภาพที่มีหมอกควันนั่นเองครับ แต่ว่า smog ก็คือหมอกควันนั่นเองนะครับ ดังนั้นสรุปอีกทีถ้าสภาพอากาศมีหมอกเฉยๆ แต่ไม่มีควันนะหมอกแบบหมอกสวยๆ ช่วงหน้าหนาวอ่ะ it is foggy แต่ถ้าเป็นหมอกควัน it is hazy แต่ถ้าจะใช้เป็นมีมลพิษเยอะหรือมีหมอกควันเยอะ there is a lot of smog นั่นเองครับ <coughs> สุดท้ายนะครับ จะบอกว่า don't go outside because there is a third and there is third in the sky. Don't go outside because there is a third and there is third outside. อย่าออกไปข้างนอกนะ เพราะตอนนี้มีพายุและมีฟ้าผ่านั่นเองครับคำตอบนะครับ Don't go outside because there is a storm ออกเสียงผิดนะครับ ไม่ใช่ storm นะฮะ มันออกเสียง storm วิธีการจำง่ายๆนะครับ คือแมลงวันชอบทำอะไรกับขี้ครับ กินขี้ โอเคก่อนที่มันจะไปกินขี้มันจะทำอะไรกันนะครับ มันก็จะไปตอมขี้ใช่ไหม so storm มันไม่ได้ตรอมนะแบบเจอขี้แล้วก็ตรอมใจกูต้องกินขี้แล้ว storm ไม่ใช่ storm นะฮะ ตัว R มันอยู่หลัง O นะครับไม่ได้อยู่หน้า O there is a storm นะครับ outside and there is ฟ้าผ่า อะไรนะ thunder เหรอก็ผิดสิครับบ้าแล้วก็สอนกันผิดเขาจะผิดกันแบบนี้นะครับ ทั่วประเทศเลย thunder คือฟ้าร้องครับ lightning คือฟ้าผ่า ไม่เชื่อเหรอ อะไรนะ thunderbolt คุณเรียนมาใช่ไหม Now thunderbolt คืออะไร ตัว bolt นะครับคือตัวสายฟ้า แต่มันเป็นสายฟ้าที่แรงจนทำให้เกิดเสียงดังเปรี้ยงก็คือ thunder แต่ถ้าฟ้าผ่าคือ lightning แล้วไม่ใช่ lighting นะ lightning มีตัวนิ่งนะครับ เพราะว่าวิธีการจำคือเราโดน light อันเนี้ยแล้วเราจะ เรานิ่งเลยใช่ไหมแต่ถ้าไม่เชื่อผมดูภาพโปสเตอร์นี้ครับ Percy Jackson and the Lightning Thief ดูนะฮะ พี่คนนี้ครับ ในภาพยนตร์การ์ตูนพิกซาครับ Cars พี่คนนี้รถคันแดงคันนี้นะครับ ไม่ใช่รถคันแดงเชียงใหม่นะ ก็คือเขาชื่อ Lightning McQueen เร็วดังกับสายฟ้านั่นเองนะครับ <laughs> เพิ่งรู้ใช่ไหม และนี่ก็คือตัวอย่างนะครับของภาษาอังกฤษนะฮะเกี่ยวกับอากาศนะครับ Oh, it's such a nice day today. The weather is really nice today. เนี่ยเป็นสิ่งต่างๆเนี่ยนะครับที่เราจะพูดถึงนะฮะเกี่ยวกับอากาศ How is the weather today? อากาศเป็นอย่างไรบ้าง What is the weather like today? อากาศเป็นอย่างไรบ้าง How was the weather yesterday? หรือคุณอาจจะอยู่ต่างประเทศ How's the weather in Japan? อะไรเงี้ยนะครับและอย่าลืมนะครับ วันนี้ก็เรียนรู้ศัพท์และก็วิธีการพูดกันบ้าง คุณจะได้ไม่ได้ตอบไปแค่ว่า It's cold จบ How's the weather in Thailand? It's hot จบ ก็อาจจะมีการเล่านะฮะว่า hot ร้อน warm อุ่น cool เย็น cold หนาว ต่อไปคือบอกสภาพอากาศนะฮะว่ามันเป็นยังไงบ้าง บอกอุณหภูมิสักหน่อยอะไรเงี้ยนะครับ จะได้เป็นการเล่าอะไรสักนิดหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือตัวอย่างของภาษาอังกฤษใน
Okay.
Topic Champion ตอน Weather and Natural Disasters สภาพอากาศและภัยธรรมชาตินะครับ ถ้าใครชอบเรียนภาษาอังกฤษแบบนี้ก็อย่าลืมมาติดตามคลิปของเราในเพจของเราเนี่ยนะครับ ใน Facebook ใน YouTube ใน TikTok นะฮะ แล้วก็แน่นอนครับ ถ้าสนใจเรียนคลาสออนไลน์กับผม เราก็มีคลาสออนไลน์ประจำเดือนอยู่ทุกทุกเดือนนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังมีคลาสใหม่ที่มีชื่อว่า English at Work เนี่ยนะครับหรือ Basic English at Work ก็ผ่านมาประมาณครึ่งทางแล้วก็ยังเข้าทันนะครับ เรียนกัน 10 ครั้ง แต่เดี๋ยวมีแถมครั้งครั้งละ 2 ชั่วโมงครึ่งนะฮะแล้วเดี๋ยวเดือนหน้าเนี่ยนะครับ สิงหาถึงกันยา เราก็จะมีคลาสใหม่ที่ชื่อว่า Pronunciation Master นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นเรื่องราวของการออกเสียงทำให้เราพูดได้ดีขึ้นออกเสียงได้ดีขึ้น เราจะได้มั่นใจมากขึ้นแล้วออกเสียงได้ดีขึ้นทำให้ฝรั่งเขาเข้าใจเราได้มากขึ้น ก็ถ้าใครสนใจก็คลาสออนไลน์ของผมเรียนสดกับผมใน Facebook กลุ่มปิด เราคิดกันแค่ 999 บาทนะจ๊ะ ครั้งละ 99 บาท เรียนกันสดใน Facebook Live และใน Zoom นั่นเองนะครับ สนใจก็ติดต่อแล้วก็มาสมัครกันได้ แล้วก็ถ้าองค์กรไหนหน่วยงานใดเนี่ยนะครับ สถาบันการศึกษาไหน สนใจที่จะให้เราไปทำ English Camp นะฮะ หรือคลาสต่างๆ สัมมนาดีๆ ทอล์กโชว์มันๆ ก็นะครับจัดกันมาได้นะครับ อาจารย์คริสก็ไปกันมา 20 ปีมาในทุกจังหวัดของประเทศไทยแล้วทีเดียวครับ